ชื่อเสียงเรียงนามของสถานที่ต่างๆในกรุงเทพมหานคร เป็นเสมือนกระจกที่สะท้อนถึงความเป็นมาของสิ่งแวดล้อม บุคคล หรือเหตุการณ์ต่างๆในอดีต การเดินทางค้นหาเบื้องหลังของชื่อนั้นสำคัญชะไหนในครั้งนี้ เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับที่มาของชื่อ ถนนประโคนชัยกันค่ะ ถนนประโคนชัยตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ สำหรับที่มาของชื่อถนนประโคนชัยนั้น มาจากป้อมประโคนชัย เป็นป้อมปราการเก่าแก่ที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่2 ปัจจุบันนี้ป้อมปราการได้ถูกรื้อไปแล้วเพื่อสร้างเป็นถนน สถานที่ใกล้เคียงบนถนนประโคนชัยประกอบด้วย แนวป้อมปราการเดิมของเรือนจำกลางจังหวัดสมุทรปราการ ที่แห่งนี้ก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2480 จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2542 จึงได้มีการปรับปรุงพื้นที่และย้ายเรือนจำออกไป แนวป้อมปราการเดิมที่พบจึงเปรียบเสมือนเป็นสิ่งหนึ่งที่ให้อนุชนรุ่นหลังได้เห็นถึงความเป็นมาแต่เดิมของที่แห่งนี้ ไม่ไกลกันยังเป็นที่ตั้งของวัดพิชัยสงคราม วัดโบราณที่สร้างมาแต่ครั้งสมัยอยุธยา เด่นสง่ามาแต่ไกล ด้วยเจดีย์สีขาวนวล ทั้งนี้บริเวณริมถนนประโคนชัย ส่วนใหญ่มักเป็นที่ตั้งของอาคารพาณิชย์ที่ประกอบกิจการร้านค้าต่างๆอีกด้วย ถัดไปยังเป็นที่ตั้งของป้อมปราการเดิมชื่อว่า นาลัยปราบศึก ซึ่งปัจจุบันนี้ทางการได้นำชื่อป้อมปราการดังกล่าวมาตั้งเป็นชื่อเรียกถนน นอกจากนี้ยังมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ให้ได้สักการะกันอีกด้วย นั่นก็คือศาลเจ้าพ่อหลักเมือง โดยที่ปลายทางของถนนประโคนชัยจะสิ้นสุดเส้นทางที่วงเวียนท้ายบ้าน ซึ่งเป็นศูนย์รวมจุดตัดของถนนสายสำคัญหลายสายของปากน้ำ